สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจ้ที่ปรึกษาการขาย Toyota 1988 นะครับผมวันนี้โจ้จะพามาดูอีกหนึ่งคันครับผมเป็นสี rare item เลยหายากมากๆนะครับผมโอเคครับมาดูกันครับว่าตัวนี้เป็นตัวอะไร ตัวนี้เป็น GR Sport ตัว Leader นะครับผมราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,375,000 บาท ไม่มีค่าบวกสีเพิ่มนะครับผมเป็นสีเงินครับผมเป็นบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยมาดูกันว่าเขาแต่งอะไรกันไปแล้วบ้างนะครับผมเริ่มต้นเลยครับโลโก้ครับ โลโก้แก้วแล้วก็ตัวโลโก้ GR ตัวโลโก้ Fortuner นะครับผมแล้วก็ไฟนะครับผมไฟก้างปลา Dual Projector แต่งไปให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมส่วนนี้ครับเขี้ยวครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมแปลงหน้า GR Sport แล้ว ชายล่างสีเงินนะครับผมตัวนี้เขาจะแต่งแบบดูสวยงามแล้วก็ ดูหรูหรานะครับผม ดูแล้ว เตะตาของผมมากๆเลยนะครับผมเลยต้องมารีวิวให้ลูกค้าดู คิ้วซุ้มล้อครับเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถแล้วนะครับผมพร้อมกับล้อแม็ก GR Sport นะครับผมยาง GT นะครับผม เป็นแม็กลมดำนะครับตัว GR Sport มันจะเข้ากับตัวรถมากๆเลยครับแล้วก็ตัวนี้ครับกระจกมองข้างเป็นสีเงินแล้วนะครับผม สีที่มากับตัวรถเนี่ยจะเป็นสีดำแต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีเดียวกับตัวรถตัวนี้หลังคาไม่ทำหลังคาดำนะครับผม แล้วก็ตัวคิ้วครับคิ้วโครเมียม ลูกค้าขอใส่แล้วนะครับผมมาพร้อมกับที่จับแบบโครเมียมอยู่เข้ากับตัวคิ้วมากๆเลยนะครับผมหรูหรามากๆจริงๆถ้าลูกค้าท่านใดที่ชอบแต่งรถแบบสวยงามต้องมาจบที่ 1988 นะครับผมตัวนี้ครับโลโก้แก้วด้านหลังไปแล้วด้วยนะครับผมแปลงหลังเป็นตัว GR Sport แล้วนะครับผม สวยงามเข้ากับตัวรถมากๆชายล่างก็นี่ครับชายล่างเข้ากับตัวรถแล้วนะครับผม สวยงามมากๆเลยและตัวนี้นะครับ มีตัว ลูกค้า แต่งประตูไฟฟ้าไปประตูท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวผมเตะให้ดูครับ นี่ สวย ใครที่แบบไม่ชอบใช้แรงนะครับผมติดท้ายไฟฟ้านี้ไปนะครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวผมขอฝากโปรไว้นะครับผมโปรตอนนี้นะครับผมเป็นโปรของ ตัวมอเตอร์โชว์แล้วนะครับผมมอเตอร์โชว์ของโคราชจะเริ่มวันที่2ถึงวันที่10นะครับ โอเคเดี๋ยวผมใครที่สนใจอยากออกรถFortuner กับเซลโจ้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ลูกค้า ทักมาได้นะครับผมพร้อมตอบ24ชั่วโมงเลยโอเคครับ วันนี้เดี๋ยวผมขอเตะ ปั๊บ เนี่ย เยี่ยม โอเคครับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับบ๊ายบาย <laughs> เยี่ยม